Look, Sam, a hot spring. Shall we take a dip? Yeah. That's the stuff. Yeah. Soak in. I could just soak here forever and ever. มีปลุ่มดาวด้วยปลุ่มดาวโคชิมะปลุม่มดาวไล่โ้เฮ้เยลูก <laughs> <laughs> uh, it's pulling us in. you It's pulling us in. Where in. the world are we? I feel reborn. <laughs> Wait, are you are It's pulling us เอา้างงเลยูมายังไงวะเนี่ยลุกได้แล้วเอ้ยตอนนี้เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะเพาราะความเล่นส่วนของเราแท้เอาไว้อยู่ในเรือนะอรบริดนะเอา้า เดี๋ยวนะโอ้ไม่ก้มันวราปมานี่เลยโอ้โ oh, หแล้วเคว็ดอยู่นู่นพปะเจ้าช่วยกล้วยทอดให้ตายเถอะ